มึงพูดเขมรใส่มันสิเขมรใส่มันเลย
สมกับที่มึงเคยเป็นแฟนเอ้ย
มึงพูดเขมรใส่มันสิ
มินพระตรหมดนั่นแต่ก็ไม่ได้เตรียมมิน
ไปคุยกับมัน
สมกับที่มึงเคยเป็นเพื่อนไอ้วาน
เฮ้ยไอ้วานแห่งบ้านบกศรีสะเกษ
ไอ้ออฟ
ข้าจำเองได้ วันนั้นเองทิ้งข้าไปกับคนนี้
เก็บปืนไว้ก่อน
เดี๋ยวก็ลั่นมากเลย
เฮ้ยมีปืนเสียงปืนทำไม ก่อนที่เราจะฆ่ามันมาดวลเพลงกันก่อนไหมเมื่อกี้กล้าเปล่า
อะไรนะ
ดวลเพลงกันอ่ะ
ทางงานมาโหลาโฮมโหลาโฮม
เฮ้ สองหมอบักนี้มันเป็นผู้ใด
มันเป็นตัวเอกของเรื่องราวมันเป็นตัวเอกของเรื่องราวพวกเขาสู่เขาบ่ได้เบิ่งสกิปเบิ่งสกิปกันได้ พวกเขาสู่เขาบ่ได้
พวกซุ่มซูนี่
เฮ้
พอเถอะ
จกปืนออกมายิงมันใส่แตก
เดี๋ยว พวกมึงจะมาตีเพื่อนแบบนี้ไม่ได้นะพวกมึงใส่ชุดนักเรียนอยู่มันไม่เหมาะสม
ไม่เป็นไรกูถอดเสื้อออกก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกพี่ ไม่ต้องแคร์อะไรทั้งนั้น
พวกมึงต้องต่อยกันแบบสโลว์
มา
ใช่แล้วโดนโซเซไปหา
สู้กันไอ้เพื่อนทรยศ
มา
มึงไงทรยศ
พวกมึงจะต่อยกันแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย
มึงมา
ใจ
มาจูบกูเลย
ใจเย็น
กูช่วยมึงเองเบส
ใจเย็นๆอย่าใส่อารมณ์ใส่อาวุธโลด
อาวุธอยู่ใส่
จังสันบึงหุ่นแล้วฮุบ
พวกมึงเดี๋ยว
พอแล้ว
เฮ้ยลองก่อนมุกยังไม่จัดเลยเอาไม่
เฮ จะเอามึงนั้นไปลอยทะเล ไอ้พวกไอ้เตะไอ้พวกไอ้ออกไอ้พวกไอ้เตะไอ้พวกไอ้ออก
จะต่อยมึงให้ขาเปเลยจะต่อยมึงให้ขาเปเลย กูไม่ได้พูดหรอก
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
มา ต่อยกันให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย
พวกมึงจะมาต่อยกันแบบนี้ไม่ได้มึงต้องก้าวตัวพวกกูไปก่อนมึงจะมาลุกเพื่อนอย่างนี้ไม่ได้
เดินติดคุกดวลกับมันตัวต่อตัวก่อน เวลา
ใช่เวลาเดี๋ยวจะไปเรียนแล้วเนี่ยตีกันให้มันเสร็จซะไป
พวกมึงใส่ชุดนักเรียนมึงจะตีกันแบบนี้ได้ มึงจะมาลุกเพื่อนไม่ได้แล้ว
ไอ้ลูกพี่
โซโล่โซโล่โซโล่
ต่อไปอะไรวะ
ไอ้หูดังปึงมึงตายซะเถอะ
ลูกพี่กิ๊กกิ๊กกิ๊ก
เฮ้ย เข้ามาดิ
มึงจะใช้อาวุธได้ไงวะ
ยิงมัน
มึงดูปืนกูหน่อย
เดี๋ยว ทุ่มนี่ตายเหรอ
โอ้
เดี๋ยว
ย มันนอนตาย
มันเก่งเกินไปเรายิงไม่ตาย
มันเก่งเกินไปเรายิงไม่ตายมันเก่งเกินไปมันยิงไม่ตาย
โอ้ย
สามสัวเพราะนี้อย่านอนหลงคอ สุ่มสู่หูบอว่ากูเห็นยังสุ่มสู่หูบอว่ากูเห็นยัง มันดำปีปีอยู่ จังสันเบิ่งหูละหู เฮ้ย
จังสันเบิ่งหุ่นละ
พอแล้ว ดู
อะไร เฮ้ย อะไร มึงยิงมันได้ปะ
มันยิงไม่ตายแล้ว
ไอ้นี่มันมีเส้นขวาง
มาไอ้ล
เอ้าเจ้า
ไอ้นี่มันเล่นของ
เฮ้ย อย่าไปตีกัน
ำว่าอ่านบทก่อน
ไอ้นี่มันเล่นของไงไม่รู้ว่ะ
ไอ้วัน ไอ้เพื่อนหักรักหักเหลี่ยมโหด
มึงไงไอ้ทรยศ
ตายซะ
เฮ้ยไอ้หลาม
เฮ้ย
ไอ้หลามทำไมมันโดนยิง ไอ้หลาม
จังสันเบิ่งหูละหู
ไอ้หลาม
เฮ้ย
เฮ้ยไป
เฮ้ย
เฮ้ย
ลง
ไอ้หลามโดนยิงได้เหรอ
ลงนี่
ไอ้หลามไอ้หลาม
จังสันเบิ่งหุ่นละ
ไอ้พวกทรยศมึงไปยิงไอ้หลามได้ไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเป็นไงบ้างหลามเป็นไงบ้าง
เรียกรถพยาบาลด่วน
กูโดนยิงมา
ไปเรียกพยาบาลเร็ว
เฮ้ยโดนยิง
เรียกหมอเรียกหมอแล้ว
วานตอนนี้กูโดนยิง
เฮ้ยโดนยิง
อันนี้มันเสียงรถดับเพลิงไอ้น้อง
ไม่ใช่
แบนกูโดนยิงแล้วปากูเอ้ยวานกูโดนยิง
เฮ้ยนี่โอ้โหโดนยิงลึกมากเลย
สลบสลบสลบ
เดี๋ยวเรียกรถ169ให้ผมเลยครับ
เราต้องปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อน
ปฐม
ผายปอดผายปอดก่อนเร็ว
ได้
ผายปอดเร็ว
ผายปอดก่อน
เดี๋ยวใครจะมาปอดกู
มาให้พวกเอาผายปอดสองคนพอ
ไอ้วาน วาน ตอนนี้กูโดน ไอ้วาน
เฮ้ย
วานถอยไปอีกกูยืดเหยียดขาไม่ได้ วัน
เฮ้ยเป็นไงบ้างวะ
ที่พูดโดนยิงเข้าอย่างจังเลยว่ะ
โดนยิงเข้าอย่างจังเลยเหรอ
โดนยิงต้องผายปอด
เฮ้ย
ไอ้กูหนุนขาได้ไหม
โอ้ย
กูขอหนุนขาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่กูจะตาย
มึงไม่ตายหรอกวาน
กูโดนมันยิง กูเริ่มหายใจไม่ออกแล้ว
มึงยังมีกูอยู่ มึงไม่ต้องกลัว
ตั้งแต่ กูขอบคุณนะ เฮ้ย กูขอบคุณที่
เฮ้ย
มึงทิ้งมันแล้วมึงมาเล่นกับกู กูขอบคุณที่มึงยังอยู่กับกูถึงทุกวันนี้
มึงอย่าพูดอย่างนั้นดิวาน
กูเริ่มหายใจไม่ออก
เฮ้ย
กูชื่อหลามไม่สาด
เดี๋ยว เอา
กูขอบคุณมึงมากๆกูเริ่มที่จะไม่ไหวแล้ว
หลามมึงไหวหรือเปล่าเนี่ยมึงเข้มแข็งไว้ก่อนนะ
ทิ้งไม้แล้วผายปอด
มึงเข้มแข็งไว้ก่อน
ตั้งแต่กูคบกับมึงมา มึงยังไม่เคยพูดคำหวานๆกับกูเลย กูขอได้ไหม
เอ้ยวัน
กูขอเป็นครั้งสุดท้าย
โอ๊ยหลามมึงเป็นไร
ก่อนที่กูจะลาจากโลกนี้ไป
มึงอยากให้กูพูดคำว่าอะไร
มึงพูดคำหวานๆดีๆกับกูสักครั้งเลยสิถ้าวันหนึ่งมึงไม่มีกูอยู่แล้ว
มึงบอกกูไว้ในเสมอเลยนะ
รักรักบอกรัก
เฮ้ย
เอ้ย
มึงรีบบอกมึงรีบบอกได้ไหม
ไอ้หลาม
บอกรัก
ไอ้หลาม มึงเป็นเพื่อนที่แสนเดียวกูเสมอ กูรักและเป็นห่วงมึง วันนี้เมื่อกี้มึงรับกระสุนแทนกู ที่มึงได้มาเจ็บตัวแบบนี้ ก็เป็นเพราะกู กูขอโทษว่ะหลาม เดี๋ยวกูจะรีบพามึงไปโรงพยาบาลนะ
มึงบอกซึ้งกว่านี้ได้ไหม กูจะไม่ไหวแล้วกูจะตายแล้ว
หลาม
มึงรู้สึกดีกับกูไหมตั้งแต่คบกูมา
หลาม เป็น
จะหายใจไม่ออกแล้วอีก2 นาทีถึงมือพวกกูจะตายลงนะตรงนี้
ตายอยู่บ่เฮ้ยเอ้า
มึงรู้สึกดีกับกูไหมวะ
หลาม
วาน ตั้งแต่คบกันมา
กู
มึงดี มึงมีความสุขไหมที่มีกูอยู่ในชีวิต
มีชีแล้วหลาม กูมีความสุขมากๆที่ได้อยู่กับมึง
งั้นต่อจากนี้ กูขอบคุณมากๆที่มีความรู้สึกดีๆให้กัน กูกับมึง ต่อจากนี้กูขออะไรเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหม
ได้ มึงขออะไรมึงพูดมาเลยหลามกูจะทำให้มึง
มึงเรียกรถพยาบาลกูหน่อยกูแค่โดนเฉียดๆกูไม่ตาย
ไอ้หลาม
กูแสบแผล
มึงโดนเฉียดเฉยๆเนี่ย
กูแสบแผล
โอ้ยแล้วเพื่อนไปไหนหมดเนี่ย
จังสันเบิ่งหุ่นละหู
กูเจ็บนิดเดียวเอง แต่กูแค่อยากรู้บางสิ่งบางอย่างกับมึงเฉย
โอ้ยกูก็ เนี่ยเขียนอะไรเฉย
รู้สึกดีเหรอ
มี
พากูไปหาหมอก่อน กูโดนเฉียดเนี่ย
เฉียดก็เดินไปเลยหาหมอน่ะไป
เมื่อกี้ยังมีความสุขอยู่เลยที่อยู่กับกู
ไม่มีเดี๋ยวกูตามค่ายออฟก่อนไอ้ออฟมันไปไหนวะไอ้เพื่อนทรยศ หมดเกลียวมึงละ
เฮ้ย พากูไปหาหมอหน่อย พากูไปหาหมอหน่อย ไม่ไหวแล้ว พากูไปหาหมอหน่อย
เดี๋ยวกูพาไป ไอ้ กูบอกแล้ว อย่าไป เอาไปสิ
มา อย่าเพิ่งอ่านมึงก็เดินไปด้วยเขาจะรู้ว่าอ่าน มึงก็อยู่กูไปนี่แหละมึงก็ อยู่กูไปแหละ ทำแผลก่อน
ไป กูก็เป็นห่วงมึงตลอดแหละไอ้หลาม
บางสิ่งบางอย่างมึงก็พูดขึ้นมาให้กูชื่นใจแล้วแหละ โอ้คุณมากๆเลย
อะไรของมึงวะเนี่ย
แผลกูตอนนี้มันปีมากแล้ว
มันไม่ปีหรอก
กูแค่เฉียวใจแต่กูอยากรู้เลยบางสิ่งบางอย่างกูขอบคุณมึงมากๆนะไอ้วาน
ไอ้หลาม
ครับ
หลามยืนรอวานเจนี่เดินมาเห็นหลามเข้ามาเดินหลาม
จังสั้นเล่นหุ่นลาฮุบ เฮ้ย
ไอ้วานมันไปไหนวะทำไมมันนานจังเลยวะ นัดกับกูตั้งนานแล้วเนี่ย
เอ้า หลาม
อีนี่
เอ้ยเป็นไงบ้างโดนยิงไหน
มึงมาจากไหนอีนี่ มึงมาจากข้างหลังเลยอีนี่
มาจากนนศิลา เจนนี่
เจนนี่ เจนนี่ กูรู้สึกว่ากูกับมึงมันห่างเหินกันเกินไปมึงเป็นเพื่อนกูกูขอเรียกอีนี่ได้ไหม ฮะ เป็นไงเรียน
มึงอะไม่แผลมึงอะเป็นไงบ้าง
หายแล้วไอ้วานพากูไปหาหมอ
ไหนกูขอดูหน่อยอ๋ออันนี้คือโดน
ไม่
ไปแบบนี้เหรอ
โดนเฉียดข้างในไม่ใช่ข้างนอก
อ๋อกูนึกว่าโดนเฉียดตรงนี้
ไม่ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อโดนเฉียดตรงนี้ดีเนาะไม่ตาย
ไม่ตายหรอก ไอ้วานไม่ให้กูตายหรอกมันดูแลกูดีมาก
กูเบื่อความรักของพวกมึงสองคนมาก เมื่อไหร่จะเป็นแฟนกัน
มึงก็ถามมั่วอีนี่ เอ้า
เอากูขึ้นก่อน
มึงเป็นไรเนี่ย
มึงพากู
มานี่ มึงเป็นไงแล้วเพื่อนไปไหนหมดตอนเนี้ยกูยืนรอไอ้วานเนี่ยมันนานมากเลยตอนไหนมึงจะทำของตกสักที
แล้ว
และไอ้นั่นมันก็มามันไม่มองไงเขาไม่ยังไม่ทำตก
มึงเขาความจริงเขาเป็นบอกเขาไม่ได้ให้ทำของตกเขาให้มาคุยกันเฉย อ่ะเอาต่อ
เออแล้วเพื่อนเขาไปไหนหมดตอนเนี้ยแล้วมึงทำไมไม่เรียกเพื่อนเขามา
มึง
สายแนนกับคะแนนมันอยู่ไหน
กูเรียกแล้วแม่งมาช้ามาก กินอะไรหรือยัง
ยัง
ยังไม่กินหรออ๋อ
มึงก็ ซุ่มซ่ามจังเลยมึงก็มาทำตกข้างหน้ากูมึงก็ตกข้างๆไม่ได้เหรอ
คือมึงก็รู้ว่ากูเป็นคนซุ่มซ่ามไง
เออ อีนี่
ก็เก็บช่วยกู
เฮ้ยมึงนี่
มึงให้กูเก็บก่อนได้ไหม
กูจะเก็บ
กูจะเก็บ
อีนี่
มึงอย่าแย่งกู
เดี๋ยวกูถีบเดี๋ยวกูถีบ
กูจะแช่งไม่ให้มึง
เอ้าวัน ไปไหนมาเนี่ย
ไปก่อนนะ
เออมึงไปรอในห้องไปไหนมา
จังสันเล่นฮุลาฮุป
พอละ วันไปไหนมาเนี่ยกูรอตั้งนาน
เรื่องของมึง
อะไรของมึงเนี่ยมานี่
มึงเป็นอะไร
มึงก็เป็นอะไร กูรอมึงตั้งนานแล้วมึงนัดกู
ก็กูก็มาแล้วนี่ไง
มึงนัดกูเที่ยงแต่มึงมาบ่าย 3
ก็รอ3 ชั่วโมงเอง
แล้วมึงเป็นไร
ก็กูไม่ได้เป็นไรแต่กูจะไปแล้ว
เอ้า
มึงก็อยู่นี่แหละ
มานี่ก่อนดิ
เฮ้ย
มึงเป็นไรเนี่ย
มึงก็รออยู่นี่แหละมึงก็อยู่นี่แหละของมึงไป
เรานัดกันไปเซ็นทรัลไม่ใช่เหรอ
ก็กูไม่อยากไปแล้วอ่ะ
เอา มึงก็บอก4 บาท
ก็กูจะไม่ไปแล้ว กูจะกลับบ้านแล้ว
มึงก็เอาแต่ใจของแท้
กูจะกลับบ้านแล้ว
ฮะ มึงก็เอาแต่ใจของแท้ กูมาถามมึงตั้งโดนเลยดิ
มึงไปได้แล้ว
เอามึงเป็นอะไรของมึงนี่ <laughs> มึงเป็นยังของมึงนี่ ฮะ
มึงไปได้ละ
มึงเป็นอย่างเอาดีๆกูมาถามมึงตั้งโดนเลยดิ
มึงก็ไปรอไปมึงไปเซ็นทรัลไป
เออมึงไม่มีเหตุผลทั้งสี่ ไปเลย
มึงก็ไปโลด
มึงมีเหตุผลครับ กูทาตั้งตอนเที่ยง3 ชั่วโมงเหรอสุจิมา มึงไปเลย เอากูเรียนน้ำตี มึง
ณห้องเรียนแห่งหนึ่ง
ใช่
แห่งเดียว บนจอ
เมื่อไหร่ครูจะมาวะเนี่ย
เอาเขาถือกันแล้วบ่
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ห้องเรียน
ถูกกันหรือยัง
ไว้เราดีกันแล้วเพื่อน
อ๋อ
ไม่เอาหุ่นล่างหูได้ไหมอ่ะ
คุณเหนื่อยแล้ว
มึงยิงเพื่อนทำไมเมื่อก่อน
เอ้ามึงก็ยิง โถ่เฮ้ย
อดีกันแล้ว
ครูเมื่อไหร่จะมาเราจะตั้งใจ
เมื่อไหร่ไอ้หลามไอ้หวานจะมาวะ
ไปไหนอ่ะ
เอ้ยแต่ว่าคนมาแล้วเว้ยมาแล้ว
เฮ้ย มาแล้วไอ้หลาม
สวัสดีครับคุณครูครับ
เพื่อนมึง
เอ้า
เป็นไง
เรียนซื้อ
เออ เราเรียนวิชาอะไรเนี่ย
วิชาประวัติศาสตร์
เฮ้ยสังคมไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ประวัติศาสตร์
อังกฤษ
ภาษาไทย
ดูตารางเรียนไหมเนี่ย
สุขศึกษา
พละ
เฮ้ยพวกมึง
กูว่าบ่แล้วดอกมึง
ไอ้วานไปไหนวะ
อ้าวไม่เห็นมันนานแล้ว
ไอ้วานไปไหนเตะ
ไอ้วานไปไหนมันไม่แปลกหรอกมึงใส่ชุดอะไรมาเรียนกับกูเนี่ย
เฮ้ยแต่ว่าเมื่อเช้ากูเห็นมันมาแล้วก็มาบอกกูอะไรลาเพื่อนมันแม่งจะไปไหนวะ
เอ้ยไอ้วานจะไปไหนวะ
ไม่รู้อ่ะบอกว่าจะแบบไปไหนต่างประเทศอะไรไปกับแม่กับพ่อเห็นว่าจะไปจีน
ต่างประเทศ
ใครนะ
จะไปจีนกับป๊าป๊ามามา
มันย้ายโรงเรียนแล้วว่ะ
ไอ้วานเหรอ
ใช่
เอ้าไม่ได้บอกมึงเหรอเพื่อนสนิทไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
ทำไมไม่บอกกูเลยวะ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
พวกมึงแกล้งกูหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้แกล้ง
มันย้ายแล้ว
เบส
ไม่กูเพิ่งรู้ สงสัยมันไปต่างประเทศกับแม่มันแน่เลยว่ะ
พวกมึงไม่ได้โกหกกูใช่ไหมเนี่ยสายแนนคะแนนเจนี่
ไม่ได้บอก
อย่ายิ้ม
ไม่ได้บอก
มันไปไหนไม่รู้
แล้วมึงไปทำอะไรมันถึงมันถึงจะไปไม่อยู่เพราะมึงนั่นแหละ
เห็นอะไรว่ามันว่าอะไรมึง
มันน้อยใจมึงอ่ะ
ใช่ ว่าแล้ว
ก็สมควรแล้วที่ไอ้ต้องเจ็บหัวใจ ขี้เกียจน้อยแลนเข้ากองไฟ สิสู้จึงได้ก็บ่มีหวังก็สมควรแล้วที่ หาของอ้ายต้องพัง ลอดลมลอดตายจึงยังจังบ่มักหัวใจ
เฮ้ยมึงรู้แล้วมึงบาป มึงทำพี่ๆหน้าจอร้องไห้หมดเลยเห็นไหมเนี่ย พี่หน้าจอนั่งเหงาเงียบเบาหวานขึ้นแล้วตอนเห็นไหมมึงเห็นไหมเนี่ย
ทำใจแล้วเพื่อน
ไปแล้ว
เขาไปแล้ว
เราก็ไปเถอะ
จังสันเบิงฮูลาฮู
โอ้ย เดี๋ยว ไอ้ทุกคนทำเป็นฮุลาฮูปอยู่แต่ไอ้นี่เหมือนกายภาพบำบัดไงไม่รู้
ไบโพล่าครับ ไป
ไปเลิกเรียนไปเดี๋ยวเข้าไปเฟซหามันไปอ่ะ